อ่ะมาดูดวงตาก่อน ตาของคุณแอนเนี่ยคมแล้วก็ตรงสื่อถึงคนที่มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ชัดเจนแววตาแบบนี้เรียกว่าตาไฟหยางนะครับคือพลังไฟแห่งการลงมือนะครับคนแบบนี้เนี่ยจะไม่ชอบการรอไม่ชอบการที่จะ คนอื่นอาจอะนะฮะแต่นะเขาเป็นคนที่มีไฟแรงมากบางครั้งจะเผาบรรยากาศรอบรอบโดยไม่รู้ตัวจริงนะ นะคุณแอนตอบเข้ามานะฮะถ้าในที่ทำงานรู้สึกว่าคนเงียบกับเรามันเงียบเหลือเกินนะจนไม่กล้าเข้าหาก็แสดงว่าไฟของคุณนะ <laughs> มันกำลังทำงานเข้าใจอย่างแผดเผาคนทั่วมันก็เนี้ยเหมือนกับคุณอะไรคุณเอกมั้งนะมีไฟเยอะนะน้ำคุณต้องใช้พลังน้ำเข้ามาควบคุมน้ำคืออะไรน้ำคือการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ความเข้าอกเข้าใจนะครับเคล็ดลับง่ายๆครับนะให้คุณลดไฟด้วยน้ำเอาน้ำมาควบคุมไฟซะหน้าที่ของน้ำนอกจากดับไฟแล้วก็คือการควบคุมไฟเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหยินและหยางถ้าเอาหยินหยางมาผสมสมดุลกันได้มันจะเกิดน้ำควบคุมไฟเหมือนกับรถจักรไอน้ำ เออโอเคไหมพูดช้าลงคุณแอนต้องพูดช้าลงฟังให้มากขึ้นแล้วอย่าลืมยิ้มด้วยนะเพราะคุณแอนเป็นคนหน้าไม่ค่อยยิ้มเวลาหน้าเฉยๆเนี่ยจะดูดุนะเพราะไม่มีใครใครเข้าใกล้อะสินะครับเพียงเท่านี้ครับไฟในตาก็จะกลาย